เรื่องของฝันร้ายของเจ้าของบ้านหลังหนึ่งนะคะเขาบอกว่าสุดเซ็งมากๆเลยค่ะเพราะว่าเธอเปิดห้องเช่าและหลังจากนั้นนะคนที่เช่าอยู่ในห้องเนี่ยหายไป
อืม ครับ
ค่าไฟไม่จ่ายค่าน้ำไม่จ่ายค่าเช่าไม่จ่ายไม่เท่าไหร่เปิดห้องไปเจอขยะเต็มห้องเลยค่ะ
โอ้โหแม่ หนูเพิ่งเปิดมาดูบ้านหลังอะห้องสามมาดูดิ ดูสภาพดูไม่ได้เลย มันคืออะไร อือเยี่ยวใส่ขวดไว้ โอ้โห เชื่อเขาเลย แหวกที่นอนนอน โอ้โห เพิ่งเจอเนี่ย ตาย
บ้านเช่าแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ระยองค่ะเจ้าของเปิดประตูเข้าไปน้ำตาแทบไหลเลยเจอขยะกองโตที่นอนหมอนเก่าๆเสื้อผ้าของคนเช่าและที่เธอบอกสะอิดสะเอียนที่สุดเป็นขวดพลาสติกค่ะในนั้นไม่ใช่น้ำเปล่าแต่เป็นปัสสาวะค่ะห้องนี้นะคะเป็นที่อยู่ของบรรดาสิงสาราสัตว์ตะขาบแล้วก็หนอนรวมถึงแมลงสาบสาวเจ้าของบ้านเอาคลิปคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะคะแคปชั่นบอกว่าไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเองผู้เช่าค้างค่าเช่าสี่เดือนก็ลองมาดูคุณพระจะเป็นลมอยู่ได้ยังไงปัสสาวะใส่ขวดค่าน้ำพันกว่าค่าไฟพันกว่ากรรมส่วนผู้เช่าเป็นผู้ชายเธอบอกแบบนี้นะเป็นผู้ชายแต่งตัวดีเนื้อตัวเดี๋ยวดูสะอาดสะอ้านเลยก็เลยตัดสินใจให้เช่าไม่คิดว่าสุดท้ายจะมาเป็นแบบนี้ค่ะเจ้าของยังบอกอีกว่าค้างค่าเช่าค่าไฟเนี่ยยังไม่ปวดใจเท่าทิ้งขยะแล้วก็ขวดปัสสาวะให้ดูต่างหน้าเพราะเธอเอ่อเธอบอกว่าเธออาจต้องลงมือทำความสะอาดเองหากจ่ายแม่บ้านคงไม่มีใครรับงานแบบนี้แน่นอนเลยนั่นขวดเนี่ยที่ดิฉันบอกว่ามีปัสสาวะอยู่ในนั้นไม่ใช่ขวดเดียวนะคุณขาเห็นขวดไหมคะที่กองอยู่ที่พื้นนะคะเป็นสิบสิบขวดนะคะในนั้นมีแต่ปัสสาวะค่ะ
โอ้โฮ
คือไม่ไม่เข้าห้องน้ำเลยใช่ไหม
โอ้
เออนั่นสิ
เออเออ
โอ๊ย
อ่ะ
ไปดีกว่าค่ะ
ครับ <chuckles>
<chuckles>